ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยขออนุโมทนากับกลุ่มญาติโยมที่นำน้ำดื่มมาถวาย 300 แพ็คที่วัดป่าหาดนางแก้ว วันนี้ญาติโยมได้ส่งคลิปและภาพมาให้ชมกันนะ ที่กำลังซื้อน้ำแล้วก็ขนน้ำขึ้นรถ แล้วก็เอาไปถวายที่วัดป่าหาดนางแก้ว ตอนนี้ก็ได้ไปถวายเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ถึงวัดป่าหาดนางแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ญาติโยมได้ร่วมกันบริจาคทำบุญในการถวายน้ำดื่มมาให้กับพระคุณเจ้าที่อบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 53 ของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสวนประสิทธิ์นี่นะ กำลังขนน้ำนะ ขนน้ำเพื่อจะมาไว้ที่นะ วัดป่าหาดนางแก้ว เพื่อจะถวายในโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ก็จะใช้ประมาณสัก 10 กว่าวันก็น่าจะหมดนะ เพราะว่าจำนวนพระเยอะนะ ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่มในโอกาสนี้นะ ขอให้ญาติโยมจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จากการที่นำน้ำมาถวายยังวัดป่าหาดนางแก้ว ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี อาตมาในนามของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสวนประสิทธิ์และวัดป่าหาดนางแก้ว ขออนุโมทนา